รีบ ทำผิดกับใครกับใครก็รีบๆ ไปมาอาเสียนะ จะได้ไม่ต้องขึ้นจอของไม่ดีไม่ดีของเรา เข้าใจละไหม นี่นะ Maka tepak dilah. Dunia ni lah, sediakanlah kebaikan. Tahu kata dosa-dosa dulu-dulu, maaf kepada Allah buang. Atau kepada manusia pun, ayo, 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 pi maaf, pi bagi habis-habis. Nah, maaf-maaf pi. Jangan bagi kejahatan kita tu pi naik. Ainu. Nah, malulah kepada orang, orang tahu ke semua. Daripada Nabi Adam nu tengoklah. Nah, คิดแลจากนบีอาดัมnu เกิดมาnuต่อไป คนเขาลุยหมด นั่น เพราะฉะนั้นขอดุอาจากอัลลอฮ์แล ให้รักษาแลอวัยวะของเราอย่าให้ไปทำชั่วนะ Doalah kepada Allah. Maka apa lagi? Nah, ayat yang 8. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. และพวกเขาให้อาหาร เนื่องด้วยความรักต่อพระองค์ แก่ใครมั่ง แก่คนยากจน มิสกีน คนยากจน ยากจนหายไปเลย นี่ใจกว้างเนาะ คนนี้ คนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์นั้น ก็ไม่เสียดายแล้ว อาหาร เนาะ ทำมากก็ให้มาก ทำอีกก็ให้อีก เข้าใจไหม เนาะ เห็นคนยากจน โอ้ หายไป มิสกีน วะยะตีมา และลูกกำพร้า เด็กกำพร้านะ เด็กที่อาม่ายป้า เนาะ กำพร้าในที่นี้คืออาม่ายป้า แต่ว่าบางคนก็อาม่ายทั้งป้าทั้งม้า หายไปเลย เนาะ อาหารของเราคิดถึงมันบ้าง เนาะ คนยากจน เด็กกำพร้า อะไรเลย สุดท้าย ยะตีมา วะอาซีรอ และเชลยศึก เชลยศึกนี่คือ คนที่ว่าถูกจับนั้น ในข้าศึกนั้น ที่สงครามนั้นมันถูกจับ พอโยโย่เขาปล่อย นั่นเขาเรียกว่าเชลยศึก นั่นแหละก็มันมาขอทานกับพวกเราอะไรแบบนี้ สมมุติ นี่ ตอนนี้เราทำไมในนั้น ตอนนี้คือเราต้องต่อสู้กับตัวเราเอง ต่อนัฟสูที่เราไม่ดีไม่ดี นั่นคือที่เราต้องต่อสู้ตอนนี้เนาะ อย่าให้ไปทำชั่วนั่นนะ Maka tempat ni, nah, orang hak baik-baik tu, dia bagikanlah sedekah kepada orang miskin, satu. Dan kedua, anak yatim.
Anak-anak hak tak dok pak tu, hang panggil anak yatim. Atau tak dok pak, tak dok mak tu. Ha, tu teruk lagi. Nah, bagi pi lah. Nah, apa-apa kita ada bagi pi. Nah, jangan duk เสียดาย เสียดาย ถ้าของที่เรายังไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าอะไรเชื่อ เป็นการที่เราซอดาเกาะห์ให้กับโลกหน้า เป็นการไว้ธนาคารโลกหน้า ถ้าเราทำความดี นึกแบบนั้น นะ และอัลลอฮ์ตอบแทนให้แล้ว นะ Kita tu ya sayang lah. Nah, ingat kata hak kita bagi ni untuk akhirat. Dan Allah nak bagi lagi. Nah, เหมือนกับผลไม้ที่เราปลูกๆ เราลองเอามาเลี้ยงโบเรา โบเรียนอะไรนี่ ครูบาอาจารย์เอามาเลี้ยง อัลลอฮ์ ตอนนั้น เนาะ ต่อไปปีหน้าลองสังเกตแหละ มันจะเป็นดกกว่าเดิม นะ เหมือนกับต้นสาเกเจ๊แรกๆ มันเป็นล้นๆๆๆ เหลือหน่วยหนึ่งกิแล ชาคาลิกันลัก แล้วก็พอเจ๊เนียดดี เจ๊เนียดว่า ยาอัลลอฮ์ ขอให้เป็นเยอะๆ แล้ว จะได้ทำนูรี นะ ได้ทำนูรี คนเรียนมั่งอะไรมั่ง แหละๆ ก็เป็นขาลุยหมดที่นั่น เนาะ นี่คือจริงๆ แล้วเนาะ อัลลอฮ์ให้ เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ อาทิตย์หน้าคงจะได้กินพวกเรา อินชาอัลลอฮ์ นะ ได้กินลูกสาเกแล้ว อินชาอัลลอฮ์ นะ และนี่คืออัลลอฮ์เป็นผู้ตอบแทนเนาะ Lepas tu satu, apa lagi? Asira. Asir ni orang hak kata kena tangkap dulu-dulu ni. Lepas tu dia tebik mari. Ha, tu orang panggil asir. เชลยศึก orang panggil. Nah, ha ni. Lepas tu satu yang kesembilan, apalah Allah nak bagi kita tahu pula. Ayat ที่ 9 คือ إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ตั้งนี้ พวกเขากล่าวว่า แท้จริงนะ เราให้อาหารแก่พวกท่านโดยหวังความโปรดปรานของอัลลอฮ์ เราไม่ได้หวังการตอบแทน และการขอบคุณจากพวกท่านแต่อย่างใด ในที่นี้คือทำอะไรด้วยลิลลาห์จริงๆ ไม่หวังผลตอบแทนจากคนโน้นคนนี้ไม่ แต่ว่าคนโน้นคนนี้จะให้เรื่องของเขา แต่ว่าเราไม่ได้หวัง เราหวังของอัลลอฮ์นะ ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ปรือนะ เราให้ด้วยลิลลาห์แล้ว นี่คือคนที่ว่าดีๆ นะ ไม่ต้องการการขอบคุณจากคน ไม่ใช่นะ นี่ Maka orang ni orang yang apa dia, iman kepada Allah sungguh-sungguh tu, dia bagi apa-apa kepada orang, dia takkan hendak balasan. Orang panggil. Nak balasan daripada anu, ani, ani, dak. Tapi bagi kerana Allah sungguh-sungguh. Allah lah yang balas bagi kita balik. Nah, hak ni kita tak takutnya. Nah, pak ni. หลังจากนั้นมาในอายะที่ 10 ได้บอกว่า إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. นะ แท้จริง เรากลัวต่อพระเจ้าของเรา ซึ่งวันแห่งหน้านิ้วคิ้วขมวดและแสนสาหัสเลย นี่นะได้บอกอะไรเชื่อนี่กานั้นก็ดี ปวงบ่าวผู้ศรัทธาเหล่านั้นยังได้ให้อาหารแก่คนยากจนอนาถาที่ปราศจากที่พึ่งพาอาศัย และกำพร้าที่ไร้บิดาและเชลยศึกในยามสงคราม ทั้งๆ ที่พวกเขาก็ยังมีความต้องการต่ออาหารเหล่านั้น และพวกเขาได้ให้สิทธิผู้อื่นก่อนตัวของพวกเขาเอง ถึงแม้พวกเขายังมีความต้องการอยู่มากก็ตาม ความจริงเราได้ทำให้ความดีของพวกเขาเหล่านี้ โดยนะหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ เราไม่ได้หวังการตอบแทนหรือคำชมเชยใดๆ จากท่านเลย และการที่เราทำเช่นนี้ เราหวังว่าอัลลอฮ์จะทรงปกป้องเราให้พ้นจากความแห่งวันแสนสาหัส ซึ่งใบหน้าจะบูดบึ้งนะ คิ้วขมวด เพราะความตื่นตระหนก เข้าใจไหมในตรงนี้ วันโน้วันแต่ว่าอัลลอฮ์ทำนะ หน้าบูดบึ้งนั่นคือโกรธ ใครแต่ว่าไม่ทำตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ อัลลอฮ์จะโกรธหนักเลยนะ หน้าก็ไม่สวยแล้วนะ อันนี้คืออัลลอฮ์โกรธจัด เพราะฉะนั้นเราอย่าทำให้อัลลอฮ์โกรธแล้วนะ หน้าของอัลลอฮ์นั้นสวยงาม แต่ว่าไม่เหมือนกับพวกเราในโลกนี้ เราไม่ต้องไปคิดนะ ค่อยไปแลเองในโลกหน้านะ เข้าใจแล้วเนาะ Maka tempat ni, muka hak Allah tuนะ tak cantik lah mau kepada orang hak kata tak mau buat hak Allah suruh tu, Allah pun marah. Marah sampai muka lekeh. Nah, tetapi jikalau orang hak buat baik, tak apalah. Nah. Maka tempat ni, nah, dia tu takutlah orang beriman kepada Allah tu. Nah, takut pada hari itu. Sudah, apa lagi? Yang 11. Yang 11 haba apa kita tahu kata, فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. ได้บอกว่าแท้จริง เรากลัวต่อ อันนี้อันที่ 10 อันที่ 11 แล้วเนาะ 11 นี้ได้บอกว่าดังนั้น อัลลอฮ์จะทรงปกป้องพวกเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายของวันนั้น และจะทรงให้พวกเขาพบกับความสดชื่น และความปีติ คนแต่ว่า วันนู้ที่มีความปีตินั่นคือคนดีนั่นเองนะ ใครก็แล้วแต่ที่ทำของอัลลอฮ์ใช้ คนนั้นหน้าสดชื่น หน้าสวย เพราะว่าได้ไปอยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์นั้นสบายใจหมดนะ เอาอะไรก็คิดได้ดังใจนึก โลกนี้โลกแห่งการอุตสาหะนะ โลกหน้าโลกแห่งการตอบแทนจากอัลลอฮ์นะ เพราะฉะนั้นอดทนสักนิดนะพวกเราเนาะ อดทนทำความดีในโลกนี้ เหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ต้องบ่น ถ้าของอัลลอฮ์ใช้ Jadi dunia ni tu bagi kita sabar, bagi banyak sikit. Apa hak Allah suruh tu buatlah dengan penuh hati. Walau nak letih macam mana pun. Nah, tak payah apa? Tak payah cakap banyak. Nah, alhamdulillah mulut. นะ ถ้าเราได้ทำเสร็จแล้วความดี Alhamdulillah Kata macam tu. Nah, mau tak ada orang, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jadi kalau kita letih banyak-banyak. นะ ถ้าเราเหนื่อยมากๆ นะ ทำความดีแล้วเหนื่อยซะวะ วันนี้ แรง la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. นะ อินชาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้แรงเรา นี่คือใบหน้าของคนในโลกหน้าที่ดีๆ จะดีใจสบายใจนะ Lagi muka segak lah. Nah, ni ayat yang 11. Malah ayat yang 12 dia bawa apa? Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. อายะห์ที่ 12 และพระองค์จะทรงตอบแทนแก่พวกเขาด้วยสวนสวรรค์ และอาภรณ์ไหมแพร เนื่องเพราะพวกเขาอดทน เห็นไหม อดทนทำความดีของอัลลอฮ์ตั้งปีตั้งเพนนั้นนะ ความที่ว่าเหนื่อยในโลกนี้นั้น อัลลอฮ์ตอบแทนให้ใส่ผ้าไหมกันทุกคน ตอนนี้ผู้ชายห้ามใส่นะผ้าไหม ผู้หญิงไม่พรือนะ ผ้าไหมนี่เป็นผ้าที่สวยว่าเปื่ออะไรนะ บรรดาผ้านะ เขาบอกนะ เขาบอกว่าแบบนั้นนะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงใส่ได้ไม่พรือนะ ต่อไปในนู้ใส่ได้หมดเลย ทั้งผู้หญิงผู้ชาย Maka di sini boleh pakaikan apabila dalam syurga harir. Harira ni kain sutera tu. Dia ke tak? Sutera nah panggil. Kain sutera tu boleh pakai. Dia elok cantik sekali dah lah dalam dunia ni kain tu. Nah, kain hak mahal sekali dah. Maka kain ni boleh pakai, lelaki pun boleh, perempuan pun segak ke semua jadi. Nah. Tapi dunia ni lelaki tak boleh pakai nah. Nak dok buat baju bagi lelaki kita, jangan. Nah, saat ni pi neraka pula. Nah, hanya untuk perempuan je dunia.
หลังจากนั้นมาเลยอายะห์ที่ 13 Ayat 13 apa lagi? Muttaki'ina fiha 'alal araiki la yarawna fiha syamsan wala zamharira. นอนเอกเขนกอยู่บนเก้าอี้นวมยาว ในสวนสวรรค์นะ พวกเขาจะไม่พบเห็นแสงอาทิตย์ และความหนาวเหน็บ แสดงว่าอากาศพอดีพอดี นะ ไม่เย็นไม่ร้อน อยู่สบายสบาย ในสวรรค์นั้น นี่นอนเอกเขนกที่นี่นอนท่าไหนก็ได้ เหมือนกับเราไปโรงพยาบาลเลยไหม เขาหมุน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  ให้นั่งมั่ง ให้นอนมั่ง คนที่ว่ายกขึ้นไม่รอด ที่ให้หันทางนู้นทางนี้ได้ อันนี้สบายเลย นะ จะหันทางไหนก็ได้ เตียงนี้นะ เพราะฉะนั้นไปแล้วนะ ไปอยู่ในสวรรค์กันทุกคนนะ อินชาอัลลอฮ์นะ ได้สบายสบายกัน Maka boleh duduk ni macam di โรงพยาบาล tu lah, di hospital kan leh, waktu kita pi orang sakit teruk, orang pusing-pusing-pusing, bagi duduk, bagi alih kok nu, alih kok ni, ada juga katil tu nah. Tapi hak ni hak akhirat baik pada sini lagi. Nah, insya-Allah kita akan dapatlah nama kita buat baik. Dan pula dalam syurga tak panas, tak sejuk. Walau tak nampak matahari macam kita dalam ni, bukan nampak matahari, tapi duk สบาย Kan? Ha, ni ada air lagi kita. Ha, kali cerah pun cerah lagi. Ha. นี่เราแจ้งแล้ว มีแอร์แล้ว ไม่เห็นดวงอาทิตย์ก็สบายอยู่ อยู่สบายสบาย อันนู้นก็ยิ่งสบายเลย อันนี้คือไม่ได้เห็นอะไร ต่อไปอายะห์ที่ 14 ได้บอกว่าเพื่อ ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. และร่มเงาของสวนสวรรค์จะปกคลุมพวกเขาอย่างใกล้ชิด และผลไม้ในสวนสวรรค์ถูกโน้มต่ำลงมาใกล้พวกเขา และเนาะ ผลไม้ต่างๆ เราจะกินอะไรเชื่อมันโน้มมาเลย ฮะ มันโอนตัวมาเลย ให้เราหยิบไปเลย อะไรที่เราต้องการ ผลไม้อะไรได้หมดเลย นี่โลกนี้เราต้องค่อยก่อนเลยเนาะ อยากกินอะไรค่อยๆ ไปก่อนนะ อุตสาหะก่อนนะ Maka hari syurgaนะ tak panah lagi, pokok-pokok kayu, kok suka pokok kayu, hak mana kita nak kehendak, dia turun mari. Nah, baik kita ambil-ambil senang-senang ya. Ha. Maka di dunia ni kita usaha dulu. Nah, usaha dulu nak makan buah apa, pi lah, pi. Tapi dunia ni ada masa. นะ เป็นฤดูกาลนะ ของโลกนี้ ฤดูลูกเงาะ เดี๋ยวก็หมด แต่ว่าของในสวรรค์ไม่มีฤดูกาล Tak ado ฤดูกาล นะ ฤดูกาล ni cakap Melayu kata apa? Tak ada musim. Nah, alhamdulillah. Nah, di dunia ada musim. Nah, nak makan apa ikut musim dulu. Sudah, apa lagi? Nah, Allah haba bagi tahu. Wa yutafu alaihim. Ya tak? Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Ayat yang 15. และมีภาชนะที่ทำด้วยเงินนะ ฟิดดะห์ คำว่าฟิดดะห์นี่คือด้วยเงินก่อนนะ และแก้วน้ำที่ทำด้วยแก้วใสเลยนะ أكواب นี่ أكواب แปลว่าแก้วน้ำหลายๆ แก้ว قوارير ใสจาก قوارير จากแก้วที่ใสสะอาดวนเวียนรอบๆ พวกเขา น่ากินไหมล่ะแก้วที่สะอาดนั้นนะ เวลาเราเห็นบ้านเนี่ยเหรอ แก้วสะอาดจัง กินน้ำก็บายใจ แต่ว่าถ้าแก้วสโครกล่ะเนาะ ดำๆ อะไร ไม่หันกินแล้ว เห็นไหม เราก็กลัวกันเนาะ จะกินน้ำมาตั้งที นี่เนาะ ไม่ต้องกลัวแล้ว ใสหมดเลย มาเวียนเวียนเวียนนะ จะเอาแก้วไหนก็ได้นะ Jadi dalam syurga nak ambil gelas atau tempat-tempat nak buh benda makan-makan apa, ภาชนะ ni, bekah-bekah lah, nak pinggan ke apa ke, mangkuk ke, kesemua dia main pusing bagi kita nak makan apa. Nah, kalau kita nak makan nasi, ambilkan pinggan. Nak makan kan, nak minum air, ambilkan gelas. Kok suka. Nah, pilihlah dalam tu. นะ ให้เราเลือกได้เลยสบายมากนะ ในสวรรค์ ตามความต้องการนะ ที่เราต้องการ แล้วก็มาแล้วอะไรเฉยเลย قوارير من فضة قدروها تقديرا นะ อายะที่ 16 ได้บอกว่าแก้วที่ทำด้วยเงิน โดยพวกเขาจะเติมมันตามสัดส่วนที่พวกเขาต้องการนะ تقديرا ตักดีร ต้องการแบบหรือ ใส่ไปเลย น้ำมากแค่ไหนก็ใส่ไปนะ Kita nak makan minum apa banyak-banyak, tak apa. Dalam syurga. Nah, tak ada dosa-dosa dah. Nah, kehendak apa boleh. Sudah, apa lagi? Ayat 17 บอกว่า ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا และในสวนสวรรค์นั้นพวกเขาจะได้รับเครื่องดื่มจากแก้วซึ่งผสมด้วยขิง นั่นแสดงว่าขิงมีประโยชน์นั่นพวกเรา อย่าทำเล่นนะ มีกับประโยชน์ต่อกระดูกด้วย ต่อพุงด้วย นะ พุงของเรานี่ถ้าสมมติว่าเรามีลมมากๆ กินขิงเข้าไป เห็นไหม คนสมัยก่อนนะ เวลาแก้บวชก็แก้กับน้ำขิงกัน คนสมัยก่อน คนโบราณโบราณนั้น เพราะฉะนั้นเรากินได้เลยนะ เอามากินนะ รักษาได้เลย Apo hak kato Allah haba tu, hak tu ado faedah bagi kito. Minumkanlah. Nah, air daripada zanjabil. Zanjabil ni halia tu. Ha, minumkanlah. Jagakan badan kita, jagakan tulang. Tulang samo bagi kuat. Nah, ha. หลังจากนั้นเป็นผือแล้ว عينا فيها تسمى سلسبيلا อายะที่ 18 นะ ในสวนสวรรค์มีต้าน้ำพุซึ่งมีชื่อว่า ซัลซาบีล นี่หลายคนนะตั้งชื่อลูก ซัลซาบีล ซัลซาบีลา ยังนะ ที่โรงเรียนกันยัง ซัลซาบีลา Ado budak namo Salsabila. Maka air ni macam mana lah ni? น้ำนี้คือ น้ำสวนสวรรค์ พวกเขาจะได้รับบริการเครื่องดื่มคือ เหล้าผสมกับน้ำขิง นี่คือซัลซาบีลนะ เหล้าผสมกับน้ำขิงที่มีกลิ่นหอมชวนดื่ม นอกจากนั้นยังมีต้าน้ำพุที่ชื่อว่าซัลซาบีล เป็นต้าน้ำที่มีรสอร่อย นี่เครื่องดื่ม เครื่องดื่มนี้มีทั้งน้ำผสมกับเหล้า ผสมน้ำขิง แล้วก็ต้าน้ำหนึ่งคือซัลซาบีลา นี่ต้าน้ำของสวรรค์เลย ซัลซาบีลา น้ำนี้ถ้าใครได้ดื่มจะไม่กระหายเลย Jadi sapo hak kato minum air salsabil ni, nah, tak lapar dah. Nah, jadi air ni untuk syurga saja. Nah, maka nak minum air apa kok sukalah, arak ke apa ke boleh ke semua. เอาละ เราเอาแค่อายะที่ 18 ก่อนเนาะ อายะที่ 18 อินชาอัลลอฮ์ อาทิตย์หน้าคงจะจบละนะ 18 แล้วคงจะจบมาหน้านี้เลย อินชาอัลลอฮ์นะ Sampai salsabila dulu มันหมดตอนพอดีเลยนะ อะไรเฉลยที่อัลลอฮ์จะให้แล้วกับชาวสวรรค์ อัลลอฮ์จะบอกเลยก่อน เยอะแยะหมดคิดว่านะ Ada lagi orang hak kata baik-baik nak dapatkan daripada Allah, insya-Allah minggu depan kita akan tahu bagi habiskan surah ni, insya-Allah. Ada apa nak tanya dak? Doa, doa nan, doa ที่จะให้นั้น ผ่านมาได้แล้วสัปดาห์หน้า อินชาอัลลอฮ์ เราอ่านไปมั่ง นะ เดี๋ยว ตรงไหนที่ว่าอ่านไม่ถูกอะไร เราจะได้รู้กันนะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ผิดพลาดประการใด maaf ณ โอกาสนี้ด้วย สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ดีให้เราทำ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็หยุดไปเลยนะ ไม่ต้องไปทำมันนะ Hak mana hak baik buatlah, hak mana hak tak baik tak payah buat dia. Nah, maka minggu depan insya-Allah ingat sama nah, ambil doa sama insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.